ซึ่งข้อถกเถียงด้านเทคโนโลยีนะครับผมอันที่จริงแล้วนี่ทันทีที่เกิดว่ามีการหยิบยกเรื่องเทคโนโลยีมาพูดในกันดั้มนะครับผมภาคที่ถูกจะหยิบยกมามากที่สุดคงจะหนีไม่พ้น Double O Double O นะผมได้มีอนุภาคที่ว่า GN Drive ที่เรียกว่าไปเลยว่าเป็นอนุภาคสุดโกงเลยก็ว่าได้นะผมและเมื่อรวมเข้ากับเซซึนะนะผมที่เป็น Innovator บริสุทธิ์และรวมไปถึงการ Transum อะไรแบบนี้นะมันน่าจะให้ผลลัพธ์ที่เกินคาดเป็นอย่างมากนะครับผมเรานั้นมาดูกันซิว่าถ้าเกิดสมมุติว่า Double O เนี่ยผมจะไม่เปรียบเทียบเป็นจักรวาลเลยผมจะเปรียบเทียบทั้งหมดเลยแล้วกันว่า Double O นี่มันนั้นสามารถโลดแล่นในจักรวาลกันดั้มนี่มันน่าจะอยู่ในระดับไหนของจักรวาลกันดั้มนะคำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่าไปคิดจริงจังอะไรกับมันโดยวันนี้ผมจะพูดถึงแค่เซซึนะกับ Double O Raiser เท่านั้นนะผมและยังไม่พูดถึง Double O Quanta แต่อย่างใดนะสมมติว่าเซซึนะกับ Double O Raiser นะผมได้ข้ามไปจักรวาล UC นั้นเรามาเปรียบเทียบกันเลยสิว่ามันน่าจะเป็นอย่างไรโดยในจักรวาล UC นะผมมันยังคงยึดติดกับฟิสิกส์ในโลกปัจจุบันซึ่งฟิสิกส์ในโลกปัจจุบันนะครับผมมันนั้นด้อยกว่าการ Transum เป็นอย่างมากนะแต่จุดเด่นนะผมก็คือว่าอนุภาพไมนอฟสกี้กับอนุภาพ GN มันก็ดูมีความใกล้เคียงกันอยู่นะโดยอนุภาพไมนอฟสกี้นะผมสามารถใช้อาวุธเลเซอร์ได้สร้างสนามพลังได้ลดกวนการสื่อสารได้เชื่อมต่อจิตของมนุษย์ได้สามารถใช้บินได้และรวมไปถึงเปลี่ยนมวลสารโดยรวมโดยอนุภาค GN นะครับผมที่กล่าวมาในอนุภาคไมนอฟสกี้ที่ว่าทำได้ก่อนหน้านี้ผมอนุภาค GN มันก็ทำได้เช่นเดียวกันนะแถมมันน่าจะสามารถทำการ Transum ได้สามารถทำการล่องหนได้รักษาโลกได้อีกต่างหากและถือว่าเป็นอนุภาคนะผมที่เป็นพลังงานถาวรเลยก็ว่าได้โดยจุดเด่นของการ Transum นะผมถือว่าเป็นอาวุธเด็ดในจักรวาล Double O เลยก็ว่าได้โดยหลักการทำงานของ Transum นะผมมันน่าจะมีอยู่2ทฤษฎีด้วยกันก็คือการหยุดเวลาและไปปรากฏอีกจุดหนึ่งหรือทำการเร่งเวลานะครับผมในสายตาของคู่ต่อสู้นะหรือทฤษฎีที่2นะผมก็คือว่าหลังจากที่มันได้หายไปแล้วมันก็ทำการสร้างใหม่ที่อื่นแบบ teleport นั่นเองซึ่งการ Transum นะผมเป็นการโจมตีรูปแบบมิติที่อนุภาพไมนอสกี้นั้นต้านทานได้ยากซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับผมพูดได้เลยว่ากันดั้มจากจักรวาล Double O นี้สามารถสู้กับจักรวาล UC ได้อย่างง่ายดายแต่อย่าลืมนะครับผมว่า2จักรวาลนี้มันมีเวทมนต์กันทั้งคู่นะถ้าเกิดว่ามันทำการใช้เวทมนต์กันทั้งคู่ก็ไม่แน่นะครับผมว่าใครมันนั้นจะเป็นฝ่ายชนะต่อมาเราจะพูดถึงตัวเซซึนะกันบ้างนะผมเซซึนะนั้นเป็น innovator บริสุทธิ์ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับนิวไทนะผมนิวไทนั้นมีความสามารถในการรับรู้พื้นที่เก่งซึ่งเซซึนะนั้นก็สามารถทำได้นิวไทนั้นสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีซึ่งก็อาจจะเข้าใจหลักการการทำงานของทาง Transum ด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเองใช้ Transum ไม่ได้นี่มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยมากในสนามรบนะนิวไทนั้นมีความสามารถในการสื่อจิตซึ่งก็อาจจะสามารถคุยกันกับเซซึนะได้และอาจจะทำการเจรจากับเซซึนะผ่านพลังทางจิตนี้ก็ได้ซึ่งก็ไม่มีผลแพ้ชนะนิวไทนั้นมีคลื่นสมองที่รุนแรงไปอย่างมากซึ่งเซซึนะในฐานะ innovator บริสุทธิ์นะครับผมก็อาจจะแข็งแกร่งกว่าแต่ยังไงเสียก็ตามนะครับผมนิวไทนั้นมีความสามารถสุดโกงอีกอย่างหนึ่งนั่นคือความสามารถด้านวิญญาณหลังความตายนั่นเองนิวไทนะผมเปรียบเสมือนกับวิญญาณที่ล่องลอยในอวกาศนิวไทนั้นอาจจะทำการเข้าครองร่างเซซึนะอย่างรวดเร็วและอาจจะทำให้เซซึนะนั้นอาจจะฆ่าตัวตายได้แต่ต้องทำอย่างรวดเร็วนะผมไม่เช่นนั้นแหละก็เซซึนะนั้นอาจจะเข้าใจหลักการการทำงานของวิญญาณและการเป็นวิญญาณนั้นก็อาจจะไม่ได้ช่วยกล่าวโดยสรุปนะผมก็คือว่าเทคโนโลยีของจักรวาล UC นั้นเทียบ Double O ไม่ได้เลยจำเป็นที่ต้องสู้ด้วยเวทมนต์เท่านั้นซึ่งผลลัพธ์ในการต่อสู้ด้วยเวทมนต์นั้นมันนั้นไม่แน่นอนและเมื่อ Double O นะครับผมได้ไปอยู่ในสังเวียนของจักรวาล G Gundam นะครับผมซึ่งอันที่จริงนี้เป็นจักรวาลที่ ว่ากันตามตัวมันมีผลลัพธ์ไม่แน่นอนนะเอาเป็นว่าจักรวาล G Gundam นี่ถ้าเกิดว่า Double O ได้ไปอยู่นะครับผมผลลัพธ์การต่อสู้นั้นไม่แน่นอนและเมื่อ Double O นะผมได้ไปอยู่ในจักรวาลวิงซึ่งวิงเนี่ยผมมีระบบ Zero System ที่สามารถทำนายอนาคตได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สวนทางกับระบบ Transom เป็นอย่างมาก Transom ก็คือการ teleport อย่างรวดเร็วนะผมอาจจะถูกเดาทางถูก ถ้าเกิดว่านักบินในจักรวาลวิงนั้นสามารถตอบสนองได้ทัน แล้วก็ทำการใช้ปืนเลเซอร์พลังงานสูงนะผมสามารถทำการโจมตีใส่ทาง Double O ไลเซอร์เลเซซินะได้ ซึ่งจักรวาลวิงเนี่ยผมถ้าเกิดบวกเข้ากับระบบ Zero System นี่เพื่ออาจจะสู้ได้จริงๆก็ได้นะ ซึ่งถ้าหากว่าไปในจักรวาลอื่นนะผมเช่นจักรวาลกันดั้ม X Turn A Seed 8 Iron Blood Orphans เรคอนเกสตาจีโนแม่มดจากดาวพุธอะไรพวกนี้เป็นต้นนะหลังจากได้ทำการ Transom ประมาณ 1 วินาทีนะผมก็สามารถจัดการกับไอ้พวกที่ว่ามาได้ภายใน 1 วินาทีกล่าวโดยสรุปแล้วผมก็คือว่าในความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมถ้าเกิดว่าในจักรวาล UC นี้ผลลัพธ์ทางเทคโนโลยีนั้น Double O นั้นสู้ได้อย่างขาดลอย แต่ถ้าเกิดว่าสู้กันด้วยเวทมนต์นะครับผมผลลัพธ์นั้นอาจจะไม่แน่นอน ส่วนจักรวาล G Gundam นะครับผมอันนี้ผลลัพธ์ไม่แน่นอนอยู่แล้ว ส่วนจักรวาลวิงนะครับผมเห็นอย่างนี้แต่มันมีระบบ Zero System ที่สามารถคาดเดาอนาคตได้นะไม่แน่ครับผมว่าระบบ Transom เนี่ยอาจจะโดนเดาทางถูกได้จริงๆได้ ไม่ต้องสืบครับผมอวยวิงเป็นการส่วนตัวอ่ะพูดง่ายๆนะผมก็คือว่าการที่บอกว่าจักรวาล Double O นั้นคือสุดยอดของเทคโนโลยี และอาจจะเหนือกว่าทุกจักรวาลของกันดั้มได้นั้นก็ถือว่าอาจจะเป็นเรื่องจริง ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ